ไปงานหนังสือทุกคนแต่ได้สไลม์มาแทน พี่ซาน่ามางานหนังสือที่เซ็นทรัลเฟสติวัลหาดใหญ่ ของเล่นเยอะมากตาลายไปหมดเลย ทำทีว่ามาซื้อหนังสือแต่ที่จริงมาดูของเล่น มีสไลม์สกุชชี่แล้วก็พวงกุญแจเยอะมาก แล้วก็ของน่ารักน่ารักเต็มไปหมดเลย ตัวต่อเลโก้ก็มีวิปครีม DIY ก็มี ที่พี่ซาน่าพูดไปทั้งหมดเมื่อกี้มีอยู่ในช่องพี่ซาน่าทั้งหมดเลย แต่ก็ยังอยากได้เพิ่มนะทุกคน แวะดูหนังสือนิดนึงแล้วก็กลับไปโซนของเล่นต่อ ไอ้เต้าสกุชชี่ตัวนี้น่ารักมากทุกคน ตรงนี้คนเยอะมากทุกคนแต่พี่ซาน่าไม่รู้จักน้องว่ามันคืออะไร และที่คั่นหนังสือเขาน่ารักมาก มีดอกไม้อยู่ข้างในด้วย หันซ้ายหันขวาสะดุดไปเห็นสไลม์ตัวนี้ทุกคนมีคริสตัลอยู่ข้างในด้วย ก็เลยซื้อน้องกลับบ้านมันซะเลย มางานหนังสือก็ซื้อหนังสือไปหน่อยละกันทุกคนจัดไป3เล่มเจอโมเดลน้องแมวก็น่ารักมาก ยังไม่จบเขามีกิจกรรมให้เล่นด้วยพี่ซาน่าก็เลยมาต่อจิ๊กซอว์ไม้ซะเลย เสร็จแล้วทุกคนจิ๊กซอว์กำไลลูกปัดก็มีทุกคน งานหนังสือเสร็จลงมาดูข้างล่างก็เจอกำไลลูกปัดอีกทุกคน วันนี้มีประกวดนางงามด้วย
大家好，我叫สาธิตาทวิชศรีสวัสดีค่ะ น้องแผ่นฟิล์ม
เดินไปเดินมาเจอร้านมินิโซทุกคนมีของน่ารักน่ารักเต็มไปหมดเลย ขนาดพวงกุญแจยัง so cute แบบนี้เลยทุกคน พี่ซาน่ามีตุ๊กตาร้านนี้อยู่หนึ่งตัวเป็นน้องหมี อันนี้หวีเจ้าหญิงทุกคนน่ารักมาก ตรงนี้มีสามหมีจอมป่วนด้วยทุกคน น้องกิสลี่แพนด้าแล้วก็ไอซ์แบร์ทุกคนมีแต่ตัวน่ารักน่ารักเลย ใครอยากได้ก็ลองไปดูนะชั้น2เซ็นทรัลหาดใหญ่กลับถึงบ้านก็ค่ำพอดี คลิปหน้ารีวิวสไลม์กัน